สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับก็
วันนี้มาพบกับพวกเราทั้งสองคนในรายการ
ครับในรายการ คนวัด
จัดเต็ม
เต็ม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 
ตอนนี้นะพี่หมอ
เราจะมาพูดถึงบุคคลเซเลบริตี้เลย
คือดูช่องไหนดูช่องไหนคือเวลามีประเด็นเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยหรือว่าวัดพระธรรมกายนี่มาเลยอีตานี่มาแล้ว
ที่โด่งดังมาก เจอประจำ มาแล้ว
มันนงมันนงมันโน ชื่อเต็มเต็มว่ามโนเนระคุโน
นะฮะ
ถึงถึง
มาเต็มเราจะมาเล่าประวัติพอสังเขปให้ฟัง
เนาะพอสังเขปนะอ่ะมาเริ่มต้นประเด็นแรกเลย
อันดับแรกเลยเนื่องจากว่าเขา
พ่อแม่พี่น้องจ๋าตอนนี้เป็นอะไรที่ดังดังมากเลยเขาทำงานทำการอะไรอะพี่
ครับ ก็คือเขาเป็นหมอครับเป็นนายแพทย์ครับ
จริงเหรอ เขาบอกว่าเป็นหมอโรงพยาบาลเลยนะ
กรุงเทพ
คุณพระ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่แบบได้มาตรฐานระดับแบบถือว่าระดับโลกเลยนะครับแต่ว่าบังเอิญว่า
อืม ยังไง
ตอนที่เขาแถลงข่าวเมื่อเมื่อช่วงประมาณปีสองปีที่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อมีการแถลงข่าวด้วยว่าเป็นหมอ
ใช่แถลงข่าวที่โรงพยาบาลกรุงเทพเลยนะครับแต่วิธีการก็อาจจะยืมห้องห้องหนึ่งมาแถลงข่าว
อ๋อ โอ้แต่ว่าล่าสุดนี่โรงพยาบาลกรุงเทพเขาออกมาแฉเลยนี่ว่าตามโนเนี่ยไม่ใช่หมอของโรงพยาบาลกรุงเทพ
อ่า ใช่ก็คือไม่ได้เป็นแพทย์ประจำแต่ว่าไปยืมสถานที่ในการแถลงข่าว
จริงๆอ่ะคือการแอบอ้าง
แอบอ้าง อืม
คือเอาง่ายๆได้ข่าวโรงพยาบาลกรุงเทพเขาบอกเลยนะว่าเป็นคนไข้แล้วเหมือนแบบแอบไปสอดส่องอุ๊ยห้องนี้ว่าง
อืม อืม เอออ่า
อ่ะสื่อมวลชนเชิญเลยเสร็จปุ๊บมา
เออใช่
อุ้ยหน้าด้านเนาะ มีอีกประเด็นหนึ่งบอกว่าตัวเองเขียนหนังสือเรื่องนี้เป็นประเด็นโด่งดังเลยว่าอุ๊ยเขามีเครดิตนะเขาเขียนหนังสือหนังสือเล่มนี้นี่น่าติดตามมากโอ้โห
ใช่ก็ ใช่เป็นหนังสือ ชื่อหนังสือว่าเหตุเกิด
พศหนึ่ง
หนึ่งนะครับ
คนที่มาแย้งเนี่ยไม่ใช่โนเนมนะ
แล้วข้อความนี้อ่าใช่ ใช่ครับ
ต้องขออนุญาตอ้างพระนามของท่านเลยนะคะ
ครับท่าน
ท่านคือพระพรหมคุณาภรณ์หรือท่านปประยุตโต
ใช่ครับ
ท่านเป็นนักปราชญ์แห่งวงการพระพุทธศาสนาและนี่ถึงขั้นท่านออกมาแย้ง
อืม ท่านเจ้าคุณก็เลยบอกว่าพระมโนในยุคตอนนั้นท่านเป็นพระมโนนะครับพระมโนขาดความรู้ในเรื่องพระไตรปิฎก
ว่า ค่ะ อืม
จึงคิดวาดภาพขึ้นจากข้อมูลที่อ่านพบนิดๆหน่อยๆไม่เพียงพอแล้วก็มาใช้จินตนาการต่อซึ่งมันก็ทำให้
เจ็บอ่ะ เออ
คือสรุปว่าก็ในเรื่องวิชาการเนี่ย
ค่ะ
ก็หลายทีก็มโนแล้วก็จินตนาการไปนะครับ
ไม่น่าเชื่อถือ คือนะมโนทั้งวิชาการแล้วก็มโนทั้งเรื่องพระไตรปิฎก
ใช่หลายเรื่องเลย
ไม่ได้อ่านจริงก็ไปเก็บเล็กผสมน้อยมาแต่งเรื่อง
ใช่ถูกต้องเลย
เป็นหนังสือเรื่องนี้จนท่านปประยุทธ์โตต้องออกมาแฉ
ใช่
ว่าเชื่อไม่ได้แม้แต่น้อย
ใช่
พี่หมอแล้วได้ข่าวหนังสือเล่มเนี้ยเหตุเกิดพศหนึ่งอ่ะคือเขาเขียนตอนที่ท่านอยู่วัดอะไรนะ
ว่า อืม อยู่ที่ วัดลาดโอรสอืม
อ๋อ ก็เลยเป็นเหตุไงพอท่านปประยุทธ์โตมาแฉอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ว่าเขียนแล้วก็แบบเหมือนกับมันเหมือนมโนไปอะไรอย่างเงี้ย
มโนอ่ะ ไม่ได้ตรงตามพระไตรปิฎกแม้แต่น้อย
แล้วนอกจากนั้นนะไม่ได้แบบถูกเหมือนกับนิมนต์หรืออาราธนาออกจากวัดลาดโอรสอย่างเดียวไปอยู่ที่วัดไหน
ก็ถูกอัญเชิญออกหมดเลย
นิมนต์ออกตลอดเลยแสดงว่าเป็นผู้ที่มีนิสัยบุคลิกที่งดงามมาก
อุ๊ย
จริยวัตรดีมาก
งดไปเลยซึ่งความงามจริงๆนะคะ
ครับ
คือไม่เหลือเลยคุณงามความดีก็เลยถูกไล่ออกหมดเลย
จนสุดท้าย ใช่ แล้วสุดท้ายก็ต้องไปอยู่อพาร์ตเมนต์แบบคล้ายๆฆราวาส
อืม
แล้วสุดท้ายก็ต้องลาสิกขาไป แล้วก็หลังๆเนี่ยก็มาเหมือนกับมา discredit หรือว่าไม่ใช่ discredit สิ เหมือนกับมาฟ้องมาอะไรกับท่านสมเด็จช่วงอะครับ
อืม
อืมซึ่งสมเด็จช่วงนี้ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับตอนที่
อุตะ
เอ่อ
พระอุปัชฌาย์
คุณมโน ใช่เป็นพระ คือก็เปรียบเหมือนเป็นบิดา เป็นพ่อ
ใช่เป็น เป็นพ่อแห่งวงการพระพุทธศาสนา
ทำกับพ่อได้ลงคออ่ะ คิดดูดิ
ทำไมถึงทำ
กับฉันได้ ดูดิ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
กับฉันได้ ลาสิกขาแล้วก็แทนที่จะจบไปก็ยังมาอืมอะไรอีก
โอ้ ยังไม่จบไม่และได้ข่าวด่าทุกวัด
ทุกวัดเลย
วัดไหนที่เคยไปอยู่ไปอุปถัมภ์ไปเกื้อกูล ด่าหมดทุกวัด
จัดหมดจัดหมด หลังจากลาสิกขาแล้วคราวนี้เป็นฆราวาสก็ต้องทำงานทำการแล้ว
ก็ทำงาน ได้ข่าวนี่นี่นี่เขาเป็นนักวิชาการเนี่ยคุณเขาใช้วิธีวิธีการในการที่เขาโน้มน้าวเก่ง
อืม ใช่ครับ อืม
เขาพูดเก่ง
ใช่
มีวาทศิลป์ในการพูด
มีจินตนาการ
เออมโนเก่ง
สำคัญกว่าความรู้ที่ไอน์สไตน์บอกไว้
ซึ่ง
จินตนาการเยอะเหลือเกินแต่ความรู้ไม่มี
จินตนาการเยอะไป ไม่มีเลยก็ไม่น่าจะมาเป็นนักวิชาการได้
ครับผม
แต่เขาก็เอ้ยแต่เขาก็ทำได้จริง
อืม
ๆนี่
ใช่ ก็มีงานบรรยาย
จัดเสวนาล่าสุดเลยนะ
ของเครือข่ายสตรีปกป้องพระพุทธศาสนาประมาณนี้
คุณพระได้ข่าวว่า
เรื่องเรื่องชื่อเรื่องว่า
ว่า
ทรัพย์สินพระทรัพย์สินวัดทรัพย์สินใคร
อ้าว
อืม
จะของใครแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณล่ะคะ
นั่นสิเนาะ
แล้วจัดเพื่ออะไรได้ข่าวนี้คนที่จัดนี่โอ้โหตัว
เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง
top top ตัว top top ทั้งนั้นเลย
ตัวท็อปๆทั้งนู้น
สอศิวลักษ์ไพบูลย์
ครับ
อือหือ
น่าฟังทั้งนั้นนะครับ
น่าฟังจริงๆ คนหลั่ง
แต่ว่ามีคนนี่ล้นหลามมากเลย
หลั่งไหลแห่กันมาเยอะมาก
หอประชุมจุได้หลายร้อยหลายพัน
หลายร้อยหลายพัน
คนมาจริง
สิบกว่าคน
เออ
ตึ
ต้องปิดไฟกันเลยทีเดียวนะฮะ
ง ปิดไฟช่วยกันเลยนะคุณแบบบรรยากาศโอ้โหเหมือนยังมาโอ้โห
ครับ วังเวงมาก
เงียบเหงาเป่าสาสุดๆเฮ้ย
สุดๆเลยนะวังเวงผีหลอกมาก จุดๆนี้
นี่ เขาได้ข่าวประกาศเขาประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศเลยนะแต่มีตัวแทนจากประเทศมาสิบกว่าคน
โอ้โหเรียกว่า
เฮ้ย แล้วนี่เรียกว่าสัมมนาได้ปะเรียกว่าเรียกว่านักวิชาการได้ไหมคุณ
ไม่ได้ฮะ
พ่อแม่พี่น้องจ๋าชาววัดไม่น่าเชื่อถือเลยแหละอันเนี้ย
เรียกว่าสัมมโนแล้วกันนะ
เออใช่สัมมโน
สัมมโนประชากรเลย
โอ้โหคือเป็นอะไรที่ไร้สาระ
คนน้อยมากเลย
ไร้แก่นสาร
คือต่อไปถ้าเป็นคนเยอะเราเรียกว่าสัมมนาถ้าคนน้อยเราเรียกว่า
ค่ะ สัมมโนมโนมโน
นะฮะ จำไว้เลยนะฮะ
จริงๆก็คือสรุปว่าตเนี่ยไม่น่าเชื่อถือทั้งวิชาการทั้งพระไตรปิฎก
ครับ ใช่
และแถมพระอุปัชฌาย์
อืม
ไปอยู่วัดไหนก็ไปด่าเขาหมดไปหาเรื่องเขาหมด
อืม ก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับคนที่บุคลิกที่เหมือนกับ แหมเนรคุณโนแล้วเนาะ
ไม่ปกติอ่ะจริงๆไม่ปกติจริงๆ
อืม เพราะฉะนั้นด้วยสามข้อนี้คิดว่าถ้าท่านใดที่ได้รับข้อมูลนะครับ
หรือแม้กระทั่งสื่อมวลชนทั้งหลายแหล่
ก็ไม่น่าเชื่อถือแล้วล่ะ
ที่อัญเชิญเขาไปออกในนามว่าเป็นตัวแทนวัดพระธรรมกายเคยบวชจริงเฮ้ยเขาบอกเขาเคยบวชจริงนะ
อืม อืม อืม
แต่
อืม
ไม่เคยจำพรรษาค่ะคุณ
อืม เนาะ
เออ
ก็ถ้าด้วยสามข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไงฟังข้อมูลก็อยากให้เหมือนกับฟังแล้วก็ลองไตร่ตรองดูครับว่าน่าเชื่อถือหรือว่ามีน้ำหนักแค่ไหนยังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับจากที่พูดมาทั้งหมดเลยนะครับ สรุปสั้นๆว่า
มโนค่ะ
อย่ามานมอย่ามโน
นะครับสวัสดีครับ
ท้องน้ำมาเวลาอย่ามานมอย่ามโน